สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Supat Shares Finance นะครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลารัฐอัดเงินเข้าระบบอะฮะตลาดหุ้นพุ่งบ้านแพงแต่ชีวิตเรากลับยากขึ้นนะฮะ วันนี้นะครับผมจะเล่าเรื่องของ กองติยองเอฟเฟกต์นะครับหรือที่ผมเรียกว่าทฤษฎีคนใกล้เงินนะฮะ หลักการง่ายมากนะครับ เงินใหม่นะครับไม่ได้กระจายไปหาทุกคนพร้อมกันนะฮะ ใครได้ก่อนนะครับคนนั้นได้เปรียบนะฮะ ลองจินตนาการดูนะครับว่าระบบเศรษฐกิจนะฮะเหมือนแก้วน้ำใสนะครับ เงินใหม่เนี่ยเหมือนกับหมึกสีดำนะฮะ มันไม่ได้ตกลงมาเหมือนฝนที่โปรยทั่วฟ้านะครับแต่มีคนหยดหมึกลงไปจุดเดียวนะครับจุดนั้นเข้มที่สุด แล้วก็ค่อยๆจางออกเมื่อกระจายไปทั่วแก้วนะฮะ จุดที่หมึกหยดลงก่อนนะครับก็คือจุดที่รวยขึ้นก่อนนะฮะ ถามว่าเงินไหลมาจากไหนนะครับ ก็คือไหลมาจากจุดเริ่มต้นก็คือธนาคารกลางนะฮะหรือ แบงก์ชาติของแต่ละประเทศนะครับ พอเศรษฐกิจมีปัญหาฮะธนาคารกลางนะครับจะสร้างเงินใหม่ แต่ไม่สามารถที่จะแจกให้กับประชาชนตรงๆได้นะฮะ จะต้องส่งผ่านธนาคารพาณิชย์ก่อนนะฮะ นี่แหละครับ ธนาคารพาณิชย์ก็คือกลุ่มแรกนะครับที่ได้จับเงินใหม่ก่อนนะฮะ พอได้เงินใหม่มานะครับเขาทำอะไรนะฮะ เงินใหม่ที่ธนาคารได้มานะครับเขาได้มาจากการเอาพันธบัตรเก่าฮะที่ถืออยู่เนี่ยไปขายให้กับธนาคารกลาง แล้วก็รับเงินสดใหม่เข้ามานะครับทำให้สามารถที่จะปล่อยกู้ได้มากขึ้น ซึ่งก็คือการสร้างเงินในระบบเพิ่มขึ้นอีกชั้นหนึ่ง ในตอนนั้นนะครับราคาของเนี่ยยังไม่ขึ้นนะฮะเงินเฟ้อยังไม่มานะฮะอำนาจซื้อสูงสุดนะฮะเลยอยู่กับธนาคารนะครับ เงินก้อนนี้นะครับ ก็อาจจะถูกเอาไปซื้อหุ้นนะครับซื้ออสังหา หรือปล่อยกู้กินดอกนะฮะก่อนที่ของจะแพงขึ้น ถามว่าเงินไหลต่อไปหาใครนะฮะก็คือนักลงทุนรายใหญ่แล้วก็บริษัทขนาดใหญ่นะฮะเพราะว่าคนเหล่านี้นะครับสามารถกู้จากธนาคารได้ง่ายเครดิตดีนะครับสามารถได้ดอกเบี้ยที่ต่ำนะฮะแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปขยายธุรกิจของเขานะครับโดยการซื้อที่ดินลงทุนในสินทรัพย์นะครับ ตอนที่ต้นทุนเนี่ยยังต่ำอยู่นะฮะค่าแรงยังไม่แพงนะฮะวัสดุเนี่ยราคายังไม่เพิ่มขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปอะฮะเงินเฟ้อก็จะเริ่มมานะฮะความต้องการสินค้าต่างๆจะเพิ่มขึ้น ร้านค้าขึ้นราคานะครับค่าเช่าปรับขึ้น ค่าขนส่งเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ค่าของชีพนะฮะก็พุ่งสูงขึ้น สุดท้ายนะครับเงินเลยมาถึงเรานะครับประชาชนทั่วไปหรือพนักงานกินเงินเดือนนะครับพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยนะครับหรือฟรีแลนซ์นะฮะ พอเงินมาถึงเราอะครับราคาของเนี่ยมันแพงขึ้นไปแล้วอะฮะไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับน้ำมันนะฮะหรือค่าเช่านะครับ แม้บางคนนะครับอาจจะได้ขึ้นเงินเดือน แต่อำนาจซื้อก็กลับลดลงนะครับ เพราะว่าของเนี่ยแพงขึ้นเร็วกว่าเงินเดือนที่เพิ่มนะฮะ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า Cantillon effect นะครับ คนต้นน้ำที่ได้เงินก่อนใช้เงินก่อนนะฮะซื้อของก่อนเนี่ยก็มีโอกาสในการสะสมทรัพย์สินก่อนนะครับ ในขณะที่คนปลายน้ำนะฮะที่ได้เงินทีหลังนะครับ ก็ต้องจ่ายแพงกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อเกิดขึ้นแล้วนะฮะ ผลลัพธ์นะครับก็คือคนที่ใกล้แหล่งเงินนะครับรวยขึ้น เพราะว่ามีสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มตามเงินเฟ้อ ในขณะที่คนไกลจากแหล่งเงินนะครับ ก็จะรู้สึกจนลงนะครับ ทั้งที่งานทำงานหนักกว่าเดิมหรือ เท่าเดิมนะฮะ นี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมตลาดหุ้นถึงพุ่งนะครับ แต่เศรษฐกิจปากท้องของคนทั่วไปอะฮะกลับไม่ดีขึ้น นะฮะสรุปนะครับก็คือระยะห่างระหว่างคุณกับตัวเครื่องพิมพ์เงินนะฮะคือหนึ่งในตัวกำหนดความมั่งคั่งของคุณ แล้วถามว่าเราจะทำยังไงได้นะฮะ เราอาจจะไปเป็นธนาคารหรือบริษัทขนาดใหญ่ไม่ได้นะฮะแต่เราสามารถทำได้ 3 อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับเราต้องเข้าใจเกมก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ยืนอยู่ปลายน้ำอย่างเดียวนะฮะ อย่างที่2นะครับอย่าลืมสะสมสินทรัพย์นะครับ ไม่ถือเงินสดอย่างเดียว แล้วก็อย่างที่3นะครับ เราต้องรู้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยคือภาษีเงียบนะครับ ที่คนปลายน้ำเนี่ยจ่ายแพงที่สุด ถ้าหากคุณเข้าใจ Cantillon effect แล้วอะครับ คุณจะเลิกถามว่าทำไมฉันถึงทำงานหนักแต่ไม่รวยนะครับ แต่คุณจะเริ่มถามว่าฉันยืนอยู่ตรงไหนของกระแสเงินนะครับ แล้วก็ต้องหาทางขยับเข้าไปใกล้แหล่งเงินให้ได้มากที่สุดนะฮะ ก็ถ้าหากเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์นะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Supat Shares Finance เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ